ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends นะครับวันนี้เป็น EP ที่ 21 นะครับวันนี้ผมจะขอพูดเกี่ยวกับ ตัว Wish List นะครับ คือเป็นการที่เราสามารถล็อกเลือกตัวละครที่เราต้องการได้นะครับ ก็คือมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราผ่านด่านที่ 26-40 นะครับแล้วก็เราต้องมี ฮีโร่ที่เป็น 11 ดาวนะครับหรือว่าดาวทองเนี่ย1ตัวนะครับแต่ปัญหาของผมก็คือผมผ่านโดยที่ผมยังไม่มีนะครับอันนี้ น่าเศร้าใจนะครับ ก็ ไอตัวการสุ่มแบบเลือกได้มันก็จะอยู่ในสุ่มแบบปกตินะครับ แล้วก็อยู่ตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ wish list เนี่ยซึ่งมันจะไม่สามารถเลือกตัวละครแสงมืดได้นะครับเขาจะไม่มีให้เลือกนะครับแล้วก็ เมื่อเราปลด ตัว 11 ดาวได้นะครับมันจะมีลำดับขั้นเนาะก็คือจะเป็น1ตัว5ตัว20ตัว30ตัวแล้วก็50ตัวนะครับ คือมันจะทำให้เราได้ Copy เพิ่มมากขึ้นครับความหมายคือ ถ้าเราปลด ได้1ตัวนะครับ เวลาเราสุ่ม แล้วเรา เขาเรียกว่าสุ่มสาขาครั้งที่3ครับ30ครั้งเนี่ย เราจะได้ตัวตำนานใช่ไหมครับมันจะออกตัวที่เราเลือกไว้นะครับออกมาเป็น2 Copy เลยถ้าเรามีอย่างขั้นต่ำ1นะมันจะออกมาเป็น2นะครับ แล้วก็อีกขั้นหนึ่งก็จะเป็น5ดาวทองนะครับก็จะออกมาเป็น3ตัวนะครับก็จะทำให้เราแบบทำดาวทองได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ปัญหาของผมคือผมยังไม่มีนะครับ <laughs> เราดันผ่านก็เวรกรรมจริงๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีแนวโน้มใกล้ผ่านด่านที่ 26-40 นะครับก็แนะนำให้เตรียมสมุดไว้นะครับ แล้วก็พอผ่านปุ๊บแล้วเรามี11ดาวเนี่ย เราเลือกตัวหนึ่งได้เลยนะครับมันการันตีนะครับว่าเราจะได้2 Copy นะครับ แล้วก็มันจะ fix ไว้นะครับก็คือ28วันเนี่ย เลือกได้ครั้งหนึ่งนะครับก็คือ1เดือนอ่ะพูดง่ายๆ1เดือนเราเลือกตัวละครมา ได้1ครั้งนะครับเราก็เลือกตัวที่เราแบบสนใจจะปั้นนะครับหรืออยากจะดันขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแชร์ทีมที่ผมผ่าน ด่าน 26-40 นะครับโดยที่พลังก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็อันนี้ผม set position ไว้แบบนี้เลยนะครับก็คือผมมีเทอร์เลนนะครับมีไดอาน่า มีอิลูรินะครับแล้วก็มี โอลิเวียมีมาร์กาเร็ต4ดาวนะครับ ทีมผมก็แค่นี้เลยนะครับพลัง 440,000 นะครับ คือมันผ่านมาแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เปิดแล้ว Artifact ใช้ Artifact Heal นะครับยืนตำแหน่งแบบนี้เลยนะครับ ก็ พอผ่านนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทำดาวทองได้ก่อนแล้วก็ผ่านก็ดีนะครับมันก็จะสุ่มตัวละครได้ทันทีนะครับแต่อย่างผมเนี่ยยังนะครับน่าจะอีกพักใหญ่ๆเลยนะครับ ยังขาด อีกเยอะเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง zixziz ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ